สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอบทำแบบสอบถามเกี่ยวกับการจองระบบของโรงแรมนะคะ เกี่ยวกับเว็บไซต์ Agoda ค่ะ คุณรู้จักเว็บไซต์ Agoda มาจากไหนคะ
ก็มีเพื่อนแนะนำแล้วก็เปิดดูในกูเกิลบ้างอะไรบ้างครับ
แล้วเพราะเหตุใดท่านถึงเลือกใช้บริการเว็บไซต์ของโรงแรม Agoda คะ
เพราะว่ามันใช้งานได้รวดเร็วแล้วก็สะดวกกว่าเว็บไซต์อื่น มีระบุรายละเอียดไว้เยอะครับ
ท่านคิดว่าการจองระบบโรงแรมของ Agoda มีประโยชน์ต่อท่านมากน้อยเพียงใดคะ
มีประโยชน์มากครับสำหรับคนที่ต้องการเดินทางบ่อย เพราะจะต้องใช้จองที่พักในเวลาที่กระชั้นชิดกว่าคนอื่น
แล้ว Agoda ควรพัฒนาระบบอย่างไรเพิ่มขึ้นเพิ่มเติมอะไรบ้างคะ
ควรที่จะพัฒนาแบบประมาณว่าแนะนำเป็นวิดีโอสถานที่ท่องเที่ยวของแต่ละที่ที่ผู้จองไปอะครับ
อยากอยากให้ท่านบอกความรู้สึกหลังจากที่ได้ใช้เข้าระบบ Agoda ค่ะ
ก็ดีนะครับ เพราะว่ามันรวดเร็วดีครับ แล้วก็มีหลายภาษาให้เลือกใช้ มันง่ายต่อการจองมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ